สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการ การรีดขอบโค้งสำหรับกางเกงเอวยางยืดหลังนะคะ อันนี้อ้อยยังไม่ได้ใส่ยางยืดนะ ก็คือมันจะเป็นกางเกงที่เอวขอบโค้งทั้งหน้าทั้งหลังเลยค่ะ เนี่ยก็จะมีสอนการ การใช้ว่าหน้าเรียบหลังยางยืด แต่เป็นขอบโค้งอ่ะเราควรทำแบบไหนนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าตรงนี้มันมีผ้าเคมี แต่ข้างหลังเนี่ยเราจะไม่ใส่ผ้าเคมีนะคะ ก็คือมันเป็นช่วงยางเนี่ยมันต้องเบาๆค่ะก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบใส่กางเกงพอดีตัว แต่แบบชอบสบายค่ะ ไม่ชอบให้ ฟิตพอดีอะค่ะนะคะ ก็ส่วนสำหรับการใส่ยางและการเย็บเข้าขอบแบบนี้จะอยู่ในคลิปหน้านะคะ ก็ในคลิปนี้ไปดูวิธีการรีดขอบก่อนนะคะ ว่าเราควรใช้ แบบไหนและตัดขอบแบบไหนนะคะค่ะ เข้าไปดูได้เลยจ้า
เราจะมาดูวิธีการขีดขอบโค้งนะคะ ขอบโค้งสำหรับกางเกง กางเกงยางยืดพอดีตัวแบบนี้นะคะ เนี่ยกางเกงยางยืดพอดีตัวค่ะ อย่างเอวตัวเนี้ย เอวตัวเนี้ยเอวจริงเขาสามสิบเอ็ดค่ะ แต่เวลาอ้อยสร้างกางเกงนะคะ ก็คือจะสร้างเป็นเอวสามสิบสองค่ะ เอวสามสิบสองนะคะ ก็คือจะบวกเผื่อ แค่หนึ่งนิ้วเอง แล้วเราจะมาใส่ยางช่วงนี้กันค่ะ โดยที่เราจะไม่ใช้ขอบตรงค่ะ เราจะใช้ขอบโค้งนะคะ อ่าทีนี้เราจะมาดูวิธีกันนะคะ ว่าที่อ้อยทำเนี่ยทำแบบไหนนะ อ่า อันดับแรกนะคะ เราก็ขีดค่ะ ขีดขอบโค้งก่อนนะคะ ใช้ได้หมายเลขเจ็ดเหมือนกันค่ะ เหมือนกับตอนขีดกระโปรงเลยนะ ก็วัดหมายเลขเลขเจ็ดเนี่ย เข้ามาตรงนี้มันเป็นสันทบนะคะ ตรงนี้นะ เราก็เอาเลขเจ็ดนะตั้งฉากแค่เนี่ยตรงตรงมุมที่ว่าเป็นสันทบตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็วัดขีดไป เดี๋ยวเอานี่เลย ชัดๆเลย นี่นะ เดี๋ยวจะขีดให้ชัดๆเลย เอาเลขเจ็ดนะคะ อ่า เลขเจ็ดเนี่ยตั้ง ขีดตั้งฉากแบบนี้ค่ะ ก็จะได้มาเป็นเส้นนี้ ขีดเส้นล่างขึ้นมาค่ะ ถ้าไม้บรรทัดมันไม่ถึง เราก็เอาไม้บรรทัดต่อกันไปขึ้นไป ก็ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ตัวนี้อ้อยจะเอาขอบอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะ ก็วัดขึ้นไปจากเส้นล่างวัดขึ้นไปนิ้วครึ่งค่ะ วัดขึ้นไปนิ้วครึ่งนะคะ นี่จะขีดไปจากเส้นล่างเส้นล่างวัดขึ้นไป นิ้วครึ่งนิ้วครึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขีดตรงถึงกันที่ที่เราติ๊กเนี่ยเส้นบนเนี่ยเราก็ขีดตรงถึงกันนะคะ ใช้บรรทัดเนี่ยเอาเส้นเชื่อมถึงกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาวัดเอวค่ะ เอวเมื่อกี้นี้อ้อยบอกสามสองแล้วก็วัดขอบบนนี่นะคะ ให้ได้สามสองค่ะ วัดมาสามสองครึ่งหนึ่งก็คือสาม ครึ่งของสามสองเพราะว่ามันทบเนาะครึ่งหนึ่งของสามสองก็คือสิบหกนะคะ เลขสิบหกอยู่ตรงนี้ เมื่ออยู่ตรงนี้เราก็ขีดตั้งฉากค่ะตรงนี้นะคะ นี่อันนี้เราได้ขอบจริงแล้วนะ ทีนี้มันอย่างที่บอกว่ากางเกงอ่ะมันมีขอบยื่นไง มันมีขอบยื่นตรงซิปนะคะ ทีนี้เราก็จะเผื่อไปก่อนเลยสองนิ้วค่ะ สองนิ้วเนี่ยเผื่อทั้งบนล่างเลยนะ เดี๋ยวเวลาไปเย็บเราค่อยไปตัดทิ้งเอา ขี้เกียจคิดว่ามันอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ อ้อยก็จะใช้แบบสองชิ้นไปก่อนเลย แล้วพอถึงเวลาไปเย็บก็ค่อยค่อยตัดเอาอะ ค่อยตัดออกนะคะ อ่า หลังจากนั้นเราก็ตัดตามเส้นจริงเลยค่ะ ตามเส้นจริงที่อ้อยขีดไว้ปากกาเมื่อกี้เนี่ยนะ ตัดเส้นล่างก่อนหรือเส้นบนก่อนก็ได้ยังไงก็ได้ค่ะ โดยที่ตรงนี้อ้อยตัดเข็มหมุดไว้แล้วนะ เพื่อให้สองชิ้นเนี่ยมันติดกันนะ มันไม่เคลื่อนไปไหนนะคะ ทีนี้เราก็รีบตามแบบนี้เลยค่ะ ตัดไป อ่า ตัดเผื่อไปถึงสองนิ้วเนี่ย ตัดทั้งบนทั้งล่างไปเลย เราก็จะได้มาเป็น เราก็จะได้มาเป็นเส้นนี้นะคะ อ่า หลังจากนั้นไอ้ ไอ้เส้นเนี่ย สิบหกนิ้วอะที่ว่าสามสองอะ เอาเรากิ้งลงไปก่อนเลยค่ะ กิ้งลงไปที่เส้น เส้นตรงเนี้ยเปิดเนี่ย แล้วก็กิ้งลงไป นี่จ้า กิ้งลงไปเลยว่า อ่ะ ขอบของมันอะ เนี่ย ก็คือเนี่ย เอวสามสองอยู่ตรงนี้นะ ไอชิ้นยื่นอะเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกเอาค่ะ อ่า หลังจากนั้นเราก็ปล่อยมันออก ปล่อยมันออกนะคะ เราได้เอวสามสองมาแล้วค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ การขอบโค้งของเอวกางเกงนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราตัดขอบเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาดูกางเกงตัวนี้นะคะ ว่าข้างหน้าเราต้องการเรียบ เราเพราะเราจะมียางยืดแค่ข้างหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ขอบเคมีอ่ะ ช่วงช่วงนี้ค่ะ แต่ว่าขอบเคมีตรงข้างหลังเนี่ย เราจะรีดเอาเป็นแนวไว้ก่อนแล้วค่อยมาตัดทิ้งทีหลังนะคะ วิธีการเอาขอบเรียบข้างหน้านะคะ ก็คือวัดตรงนี้ค่ะ วัดมาข้างหน้าเนี่ยเท่าไหร่ ตรงนี้นะคะ ได้เท่าไหร่นะ ได้แปด อ่ะ ได้แปดนะ อ่ะ เราก็เอาแปดค่ะ วัดมานะคะ แปด แปดนิ้วอยู่ตรงนี้ อ่ะ วัดนี่ก็ได้ อ่ะ เลขแปดตั้งนี่ก็ได้อ่ะ เลขแปดอ่ะ มานี่ สุดตรงนี้ เราก็กิ้งไปค่ะ กิ้งไปที่เราติ๊กแปดนิ้วเนี่ย กิ้งลงไป เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวตรงข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดทิ้งไป เรารู้ว่าเดี๋ยวเวลาขอบชิ้นชิ้นหน้านะ มันจะใช้แค่ตรงนี้ค่ะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาตัดทิ้งทีหลังนะคะ อ่า วิธีการรีดขอบนะคะ มาดูวิธีการรีดเลย หลังจากที่เราได้ขอบแล้วนะคะ อ้อยจะตัดผ้ากาวหนึ่งชิ้นนะคะ สำหรับผ้านะ ผ้าเนื้อไหนที่มันหนาอยู่แล้ว เราก็เอาแค่ขอบก็พอนะคะ ไม่ต้องมีกาวนะ แต่สำหรับผ้าตัวนี้อย่างที่บอกเป็นผ้าฝ้าย แล้วเนื้อมันก็จะนิ่มๆหน่อยนะคะ อ้อยก็จะใช้กาวแค่ชิ้นเดียวค่ะ ชิ้นโชว์นะคะ ก็จะใช้กาวแบบเวลาเรารีด เอ้ย เวลาเราไปเย็บที่ว่ามัน มัน มันมีอะไรอะมียางอะบางทีถ้าเกิดเราเย็บผิดเส้นหรืออะไรเวลาเราเลาะพวกนี้มันจะขาดง่ายค่ะอ้อยก็จะใช้กาวรองน้ำหนักให้มันสักนิดหนึ่งนะคะอ่ะก็จะใช้แค่ชิ้นเดียวนะคะสำหรับชิ้นเย็บกลับก็จะใช้แต่ผ้าไม่ใช้กาวนะก็คือสรุปว่าอ่ะตัวนี้มีกาวมีกาวหนึ่งชิ้น แล้วก็มีขอบเคมีแค่แค่ชิ้นหน้านะคะ อ่ะเราก็จะมาดูกันค่ะรีดไปค่ะ อ่ะเอาผ้ากาวเนี่ยรีดไปกับกับผ้าเนี่ยนะคะโค้งไปตามกันเลยค่ะ เห็นไหมมันเปลืองค่ะพวกขอบโค้งเนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นเอวพอดีตัวนะคะ ยางยืดแบบเอวพอดีตัวแบบประมาณว่าอ้วนโลสองโลก็ไม่ต้องมาขยันตะขอหรือมาแก้กางเกงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาให้ดูจนในนี่เลย อ้อยเคยลงไปเยอะนะเคยลงไปตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะพวกกางเกงกลุ่มนี้นะเนี่ยคนนี้เขามาตัดอีกแล้วค่ะแต่เขาผอมเอวลดลงไปหนึ่งหนึ่งนิ้วนะคะ อันนี้เราเราตัดออกมาก่อนนะคะนี่อันนี้เราเป็นชิ้นโชว์อยู่นะ นี่ตัดอบาย นี่ค่ะ เราก็รีดกาวไปก่อนนะรีดกาวติดไปก่อนค่ะ รีดกาวติดกับผ้าก่อนนะหนึ่งชิ้นก่อนค่ะ อ้าวหลังจากนั้นเราก็จะใช้เนี่ยผ้าขอบของเราเนี่ยที่เรากิ้งไว้ด้านในเนี่ยเอาด้านกิ้งโชว์ขึ้นมาเราจะได้เห็นว่าเราจะใช้เราจะเราจะได้เย็บแค่ชิ้นหน้าแค่ตรงไหนนะคะเราหงายด้านที่เรากิ้งอันนี้ขึ้นมานะ เนี่ยค่ะรีดนะคะ รีดให้เรียบก่อน เพราะว่าขอบมันคดๆงอๆนะคะ นี่จ้า แล้วทีเนี้ยนะ ทีนี้นะ เราจะใช้แป้งเปียกแตะนิดๆละกัน โอ้ยหายนี่ไม่เจอไอใบพัดนะเอานิ้วจิ้มแล้วกันนะคะ เอานิ้วจิ้มนะคะก็คืออ้อยจะเนี่ยแตะด้านในมันหน่อยอะค่ะ เนี่ยเพื่อให้แป้งเปียกมันอยู่ตัวหน่อยนะคะเป็นแบบติดมันไว้หน่อยเนี่ย โอ้ยไอเนี่ยไม้พายไปไหนไม่รู้เดี๋ยวหาไม่เจอขี้เกียจหาแล้วเอานิ้วเอาก็ได้มันเลอะเทอะหน่อยนิ้วอะ เนี่ยค่ะก็แตะไปนะคะ แตะไปเนี่ยรีดไป แค่พอติด แค่พอติดนะ ตรงนี้ก็พอติดค่ะเราจะมาดูกันต่อนะคะช่วงการรีดนะก็คือเราจะใส่แป้งเปียกอะเป็นแบบไม่ใส่เยอะนะคะพอจิ้มพอให้มันติดอะค่ะ นะคะอ่าเดี๋ยว ดูก่อนนะ พอดีไหมพายหาไม่เจอนะใช้นิ้วจิ้มเลยค่ะเนี่ยจิ้มนิดเดียวนะพอให้อยู่ค่ะไม่ต้องเอานะเพราะเดี๋ยวเราจะเลาะมันออกไอ้ช่วงเนี้ย ไอ้ช่วงที่ว่ามันอยู่กลางหลังเนี่ยนะคะแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเราใส่เยอะได้ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเดี๋ยว ข้างหน้ามันต้องใช้มีขอบเคมีไงแต่ข้างหลังเนี่ยเรา เดี๋ยวเราจะดึงมันออกแต่แล้วตอนนี้เราต้องการอาศัยมันก่อน นี่นะคะเอาไป ชึบนี่ ไปเลยจ้ามันเป็นไงมันโค้งนะขอบเนี่ย ไม่เคยทำขอบผ้าตรงเลยค่ะ นี่นะ ไปเลยอ่ะพอให้ติด พอให้ติดอ้าย โอ้โห ผ้าไอ้นี่เราผ้ากาวเคมีดีนะผ้ามันเข้มไงเนี่ยทีนี้เราก็ เราก็จะรีบพับเข้ามาค่ะ รีบพับเป็นแนวนะคะ เอาแนวเฉยๆนี่ให้มันอย่างนี้ นี่รีบพับเข้ามาค่ะตามรอยของมันเนี่ย นี่จ้าอ่าได้แล้วนะ ได้แล้วค่ะเราได้แนวแล้วนะคะได้แนวข้างล่างแล้วนะทีนี้รู้สึกว่าผ้ามันเยอะไปตัดให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ตรงนี้นะ นี่เรากำลังทำขอบโค้งกางเกง ยางยืดแบบพอดีตัวนะคะ การสร้างกางเกงตัวเนี้ย อ้อยเคยมีลงสอนอยู่นะ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ ก็คืออย่างเอวจริงเท่าไหร่เงี้ยก็บวกไปหนึ่งนิ้วค่ะ นี่นะคะได้แล้วนะคะนี่อันนี้ได้แล้วมันก็จะเป็นแบบว่าหลุดๆหน่อยนะไม่ต้องไอ้นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเย็บไปเย็บติดมันตรงข้างหน้าเนี่ยตรงนี้เราเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็เอาผ้ามาเย็บหลบค่ะไม่ต้องใส่กาวนะคะ เราต้องการให้มันไม่หนามากค่ะเพราะว่า อันเย็บกลับนี่ถ้าผ้ามันมองดูเป็นแบบว่าไม่บางจ่อยเกินไปก็ไม่ต้องอัดกาวนะคะชิ้นผ้าที่เราลองเนี่ยนะ เนี่ยค่ะอ้อยก็วางไปอ่ะวางไปเลยค่ะผ้าเราเยอะเราวางแบบโอโถงเลยไอ้ตรงนี้มันเกินความต้องการเราก็ทิ้งมันไป เนี่ยมันยาวเกินไปเราก็ตัดมันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเย็บขอบข้างบนกันนะ เดี๋ยวรีดตัดออกมาก่อนนะคะ ตัดออกมาก่อนนะ โอ้ยนี่ผ้ามันเยอะความจริงตัดออกก็ได้นะตรงเนี้ย เดี๋ยว ไอ้ว่าตัดออกก่อนดีกว่าเนาะให้เหลือประมาณ ให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วก่อนก็ได้นะข้างบนเนี่ยมันจะได้มองดูไม่เกะกะมากเกินไปนะคะ เวลาเย็บแล้วเราเข้ามาตัดอีกทีให้เหลือหนึ่งกระเบียดนะคะ อ่ะตอนนี้มันจะได้ไม่เกะกะแล้วเนาะมองดูง่ายๆนะคะ นี่นะคะ ก็รีบไปค่ะไม่เนี่ยก็ตัดไปนะคะ เผื่อข้างล่าง เผื่อข้างล่างสักประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ เผื่อเยอะไว้ก่อนนะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะชิ้นชิ้นในเนี่ยเวลาเรากลับอะถ้าเราเผื่อผ้าน้อยเดี๋ยวมันปิ้น นี่จ้ะ เราก็จะได้ขอบโค้งกางเกงแล้วหนาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเย็บที่จักรนะคะ การเย็บขอบนะคะ เย็บตัดออกมาเลยนะ
ค่ะเรามาสู่ขั้นตอนของการเย็บนะคะ ก็คืออย่างที่บอกอ่ะ อ่ะ อ้อยขออธิบายอีกครั้งนะคะสำหรับผ้าที่มันไม่หนามากเกินไป อย่างเช่นผ้าฝ้ายชิ้นนี้นะคะ ก็คือเราใช้กาวค่ะ ใช้กาวรองก่อนนะคะ เพื่อให้ผ้าน่ะมันมองดูไม่แตกมากเกินไป เพราะว่าเราจะต้องใช้ตะเข็บตรงนี้ไปเย็บต่อกับตัวกางเกงนะคะ อ่ะ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้ว อย่างที่อ้อยรีดให้ดูนะคะ รีดเป็นแนวว่ะเห็นปะเนี่ยขอบมันยังพะเงือกพะงาดอยู่ เพราะเราแปะแป้งเปียกไว้เป็นจุด คือไม่ได้แปะเต็มนะคะ เพื่อให้มันมองดูมัน มันมองดูติดนะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ อ่า หลังจากนั้นเราอย่างที่รู้ว่าตรงเนี้ยเราต้องการให้เป็นขอบเรียบ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผ้าเคมีของเรายังต้องอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอ้อยจะเย็บติดผ้าเคมีไว้ตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้ <coughs> ที่มีลูกกิ้งตรงเนี้ยเนี่ย เพื่อให้เราแบบว่าให้รอยเนี่ยมันมาอยู่ตรงตะเข็บข้างนั่นเองนะคะ หรือถ้ามันไม่เท่าก็ไม่เป็นไรนะ คือให้มันอยู่ประมาณเนี้ย คือพูดง่ายๆ คือไม่ให้เคมีเนี่ยมันไปอยู่ข้างหลังนั่นเองนะคะ แต่ที่เรายังไม่ตัดเคมีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีดแบบเอาแนวมันไว้ก่อนแล้วค่อยมาตัดทีหลังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเมื่อเรารู้ว่าเคมีอ่ะมันอยู่ข้างหน้า เราเลยต้องเราต้องเย็บล็อกเคมีมันไว้นะคะ เพราะว่าเราเราอย่างที่บอกอ่ะเราแปะแป้งเปียกไว้น้อยค่ะ เพราะฉะนั้นมันมันอาจจะแบบมันจะเคลื่อนหลุดได้ตอนเราไปรีดกับผงกับขอบนะคะ เพราะฉะนั้นอ้อยเลยว่าจะเย็บตีนผีตรงตีนนี้นะคะ ตรงตรงข้างล่างเนี่ยค่ะ เย็บตีนผีมาแล้วก็วกกลับมาที่เส้นเนี้ยที่เรานี่ไว้เพื่อให้มันอยู่ตรงแถวตะเข็บข้างนั่นเองนะคะ คือเราเย็บติดมันไว้นั่นเองนะคะ
อ่าทีนี้มาเย็บกันเลยจ้า
ค่ะอ้าวพอดีลืมกดวิดีโออ่ะให้ดูอีกทีนะคะ ตรงนี้นะ อ้อยรีดแบบนี้ค่ะ นี่รีดที่ว่าอ้อยรีดมาครั้งแรกใช่ป่ะ แล้วก็มาเย็บกดอย่างที่อ้อยบอกว่าเย็บกดช่วงเนี้ยนะ เย็บหนึ่งตีนผีแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เย็บกดไว้ตรงข้างเนี่ยที่เราจะมาอยู่ตรงตะเข็บข้างเนี่ยค่ะ เนี่ยตรงนี้นะ เนี่ยสองฝั่งทำเหมือนกันค่ะ เย็บแบบนี้นะคะ นี่เย็บติดไว้หนึ่งตีนผีแล้วก็วกกลับมาตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเย็บเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ เย็บขอบบนนะ เย็บผ่านตลอดนะ ไม่ต้องไม่ต้องอย่าไม่ต้องเย็บกลับหัวนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยมาตัดทีหลัง อ่ะ อันนี้ก็เย็บไป เวลาเย็บเนี่ยเราก็ห่างอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะห่าง ห่างแบบนี้เห็นไหม เนี่ยให้ห่างจากขอบเคมีนิดนึงประมาณ สองสาม มิลได้เลยเพราะว่าอย่าไปปีนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีดยากนะคะอ่ะเมื่อเราเย็บแล้วเราก็เย็บมาทั้งทั้งนี่เลยใช่ไหม อืมน้อยลืมกดวิดีโออีกแล้ว เนี่ยค่ะก็อธิบายให้เข้าใจแล้วนะคะว่าประมาณนี้นะ อ่ะทีนี้เราก็ตัดเจียนมันให้เพราะเราจะมากดพลิกขอบค่ะ พลิกขอบอันที่อยู่ข้างล่างนะ เพื่อให้เวลาเรารีดอ่ะมันจะได้มองดูแบบลงง่ายๆนั่นเองนะคะแล้วก็ตัดเจียนให้มันเหลือประมาณ หนึ่งกระเบียนนะคะ ลืมกดวิดีโอเฉยเลยสายเย็บไปเนี่ยก็อธิบายแล้วเนาะอ่ะทีนี้เย็บกดค่ะเย็บกดฝั่งนี้นะคะที่ไม่ใช่ขอบเนี่ยที่ไม่ใช่ขอบตรงนี้นะ เพื่อให้เราไปรีดง่ายๆนั่นเองนะคะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะเมื่อเรากดแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าพลิกหลบตะเข็บนะคะ นี่เวลาไปรีดมันก็จะปิ้นลงง่ายๆเนี่ยปิ้นลงง่ายๆอย่างนี้ค่ะ อ้าวเดี๋ยวอ้อยไปรีดนะคะไม่ไม่ตามไปเนาะเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้แหละนะคะ เดี๋ยวอ้อยไปรีดนะคะรีดแล้วมันก็จะพลิกลงแบบนี้ค่ะค่ะหลังจากที่อ้อยรีดมาแล้วนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยเป็นแนวอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะจ๊ะข้างในจ้าที่เรารีดเนี่ยที่เรากดนี่ไว้นะ ที่เราเรียกว่าล้มตะเข็บไว้นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ การล้มตะเข็บนะเมื่อเรารีดออกมาแล้วมันก็จะมองดู มันก็จะมองดูพลิ้วอย่างเงี้ยค่ะมองดูเนี้ยนะ อ่ะหลังจากนั้นอย่างที่บอกอะถ้าเกิดว่าใครต้องการเรียบร้อยนะก็สามารถรีดแล้วก็พับเข้าไปอย่างนี้ได้นะแต่สำหรับถ้ามันเป็นยางยืดอ่ะอ้อยจะชอบโค้งแล้วก็มาเย็บมาเย็บแบบเก็บริมมันดีกว่านะคะก็อ้อยจะวัดจากเนี่ยจากขอบของมันนะคะลงลงมาครึ่งนิ้วค่ะ ลงมาครึ่งนิ้วนะประมาณครึ่งนิ้วค่ะเนี่ยประมาณครึ่งนิ้วอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็ตัดค่ะตัดให้ห่างจาก จากตัวจากตัวขอบข้างล่างอะนะเนี่ยเราจะตัดแล้วเราจะไปโค้งค่ะ โค้งแล้วก็เย็บนะคะ เพื่อให้เวลาเราเข้ายางเวลาเราดึงยางอะมันมันจะมองดูผิวกว่าเราจะได้ไม่ต้องยัดผ้าเข้าไปข้างในนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่นะเพราะว่าอย่างที่บอกอะมันมันไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่มันสู้แบบยัดเข้าไปไม่ได้แล้วค่ะแต่ว่าอ้อยเอาสะดวกแล้วก็ให้ยางมันหยิกสวยแบบเวลาเราแก้หรืออะไรมันง่ายด้วยไง นะคะนี่ตัดเจียนให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วอะ ครึ่งนิ้วกว่านิดๆก็ได้นะไม่ต้องครึ่งนิ้วเป๊ะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันเล็กเกินไป นี่มันก็จะได้แบบนี้ค่ะอ่ะอะไรเดี๋ยวอ้อยไปโค้งก่อนนะคะไปโค้งเวลาโค้งเราก็โค้งด้านนี้นะด้านนี้ขึ้นนะคะ นี่ค่ะเมื่อเราโค้งแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่โค้งออกมาแล้วนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาเย็บเก็บตรงนี้ให้มันเรียบร้อยเพราะว่าเราได้โค้งเนี่ยเวลาเรามันอยู่ตรงเอวอ่ะมันจะมองดูเป็นแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลุดลุ่ยง่ายนะคะแล้วก็กดริมมันค่ะกดริมที่ได้โค้งเนี่ยนะคะ เย็บพับเลย นี่ค่ะ เมื่อกดริมแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ด้านโชว์มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ที่มันติดกับเอวเรา มันก็จะมองดูเรียบร้อยเห็นไหมเนี่ยเราก็จะไม่เห็นด้ายโค้งแล้ว พอด้ายโค้งจะอยู่ข้างในแล้วค่ะ เวลาเรา เวลาเรารีด เวลาเราเย็บต่อกับตัวน่ะ มันจะมองดูง่ายค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเข้าขอบนะคะ เนี่ยวิธีการเข้าขอบนะว่าเข้าแบบไหนนะคะ ก็มาดูค่ะ ก็มาดูขั้นตอนกันได้นะคะ นี่อย่างที่บอกว่าเข้าแล้วเราก็จะวน แล้วเราจะมาดูซิว่าการตัดตรงนี้เราจะตัดช่วงไหนดีนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ